ขึ้น ไม่จริงๆเราต้องวัดเขาก่อนนะเขาเดินมา
เป็นไม่หายเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แกล้มด้วย เปิดไฟลูก
ขออนุญาตใส่รองเท้านะคะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวปิดนะเนี่ยยาวพาไปโรงพยาบาล
คุณยายขาชื่ออะไรคะ
บุญชูดาวพายค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ยเขาคุยได้ไหมปกติ
ตอนมันหอบเป็นมันขาดใจ
เมื่อคืนก็ท้องเสีย
แล้วล้มนี่แก้มไปโดนกับอะไรอะคะ
ยายายเกียมเนี่ย
แล้วบัตรเบิดยายอยู่ไหนอะ
โอนเกียมบัตรลูกยา
ผมไม่รู้
ครับผมครับผม
ให้เลือดมาแล้วไอ้ไอ้เกล็ดต่ำอะหมดเลยอะ บุญชูดาวพายสามสิบหกหมู่สาม
สนับสนุนกู้ชีพจะประธานทีมกู้ชีพให้การช่วยเหลือผู้ป่วยวัยยี่สิบห้าโรงพยาบาล
เนี่ยล้ม
ตามเรือยี่สิบห้า
แกล้มมาเนี่ยถ่ายไปเลยเนี่ย
ทุกที่ยายแกพูดได้ปกติไหมครับ คุยได้ปกติลองถามแก
เขาหมอบอกว่าเป็นโรคหัวใจแล้วนะ
ยายค่ะเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
เมื่อคืนก็ท้องเสีย
ท้องเสียไปกี่ครั้งครับ ท้องเสียไปกี่ครั้ง
เมื่อคืน
กี่กี่ครั้ง
ซักผ้าเสร็จ
หมายหมายถึงถ่ายไปกี่ครั้งครับ
ไม่รู้แกบอกแกลาดหมดเลย แกอยู่บ้านคนเดียวไง เนี่ยเตรียมตัวจะไปนอนโรงพยาบาลกันเนี่ย
บัตรยายอยู่ไหน
บัตรแกอยู่ในตัว
ยายบัตรยายอยู่ไหนอ่ะ บัตรอ่ะ บัตรโรงพยาบาลอ่ะ บัตรอ่ะ
บัตรอยู่ไหวก็เอาไปทำไมนั่นแหละ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะอสม
บัตรประชาชนน่ะ
บัตรประชาชน
เอออยู่ไหนอ่ะ
ไม่ต่ำจัง
เนี่ยอยู่ในห้องเหรอ
ลองถามยายก่อนยายคุยได้ปกติไหมลองลอง
ถามชื่อแล้วไม่ตอบแต่คุยเรื่องอื่น
ขอหมอนนะ ขอหมอนอันเล็กๆให้คุณยาย
ผ้าห่มเอาพี่ผ้าห่ม
อ๋อไม่เป็นไรครับตอนนี้ยิ่งห่มยิ่งร้อนไข้ขึ้น ไอเดี๋ยวไปช่วย
หนึ่งสอง เอารองหัวให้คุณยาย
แม่อยู่ในกระเป๋าเสื้อเหลือง ปิดประตูแล้ว กระเป๋ากระเป๋ายายไม่ได้กระเป๋า
ได้ค่ะกระเป๋าโทรศัพท์ค่ะ
หาอะไรไม่เจอก็บัตรประชาชนอย่างเดียวครับ
ถ่ายรูปให้
ครับครับยกนี้เลย หมุน เบาเบา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเดี๋ยว
วัดกลาง
พนักงานสยามนนท์ที่สอง
สยามนนท์คันที่สอง
เรื่องวสิบศูนย์สองผู้ป่วยครับ เป็นผู้ป่วยหญิงหนึ่งรายครับ อาการตามที่วสิบสามเขาไปแจ้งเบื้องต้นนำยี่สิบห้ารพบางกรวย
สยามนนท์คันที่สองให้การช่วยเหลือผู้ป่วยวัย ยี่สิบห้า โรงพยาบาลบางกรวย